สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีแก้ปัญหาของระบบ โซล่าเซลล์นะครับ มีเพื่อนสมาชิกถ่ายรูปแผงโซล่าเซลล์มาให้ดูนะครับ ก็เจอปัญหาที่การติดตั้งแผงโซล่าเซลล์นะครับ คือตัวหลังคานะครับจะเป็นลักษณะหน้าจั่วอย่างนี้นะครับ แล้วเพื่อนสมาชิกติดแผงไว้สองฝั่งนะครับ ก็คือทำเป็นสองสตริงสองชุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยช่วงเช้าฝั่งนี้ได้แดดนะฝั่งนี้ไม่ได้แดด พอช่วงเย็นฝั่งนี้ได้แดด ฝั่งนี้ไม่ได้แดดนะครับ การติดตั้งในลักษณะนี้จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการผลิตไฟได้นะครับ เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่านะครับ ฝั่งหนึ่งเวลามันไม่ได้แดดนะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งเขามีแดด มันจะวิ่งมาหาไอ้ฝั่งที่ไม่มีแดดด้วยนะครับทำให้พลังงานที่ควรจะได้นะครับ มัน ไปได้ไม่เต็มที่และแทนที่จะได้ทั้งสองสตริง ก็ไม่ได้ทั้งสองสตริงนะครับ แต่ว่าเนื่องจากติดปัญหาว่าไม่สามารถย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งได้เพราะเนื้อที่จำกัดนะครับ วิธีการอย่างนี้ให้ท่านแก้ไขด้วยการใช้นะครับ ไดโอด อันนี้ก็จะเป็นไดโอดแบบ mc4 นะครับ ให้ท่านสั่งซื้อแบบนี้มานะครับ เวลาท่านต่อขนานแผงโซล่าเซลล์นะครับ โดยใช้สาย Y ในลักษณะนี้นะฮะ หรือว่าจะเป็น Y ลักษณะนี้ก็เหมือนกันนะครับ วิธีการก็คือให้ท่านเอา หัว mc4 ที่มีไดโอดนะครับ ไปเสียบฝั่งที่เป็นสายบวกนะครับ หมายความว่าไงสายบวก สายบวกก็คือฝั่งที่เป็นหัวตัวผู้นะครับ ด้านหลังเขาจะเป็นตัวเมีย เราเอาตรงนี้นะครับ ไปเสียบเข้ากับแผงโซล่านะครับ ของสตริงที่หนึ่งนะครับ แล้วท่านก็ มาต่อ อย่างนี้นะครับทำสองสตริงนะครับ ก็คือเอาขั้วบวกของแต่ละสตริงนะครับ มาต่อ เข้าตรงจุดนี้นะครับ ขั้วลบปล่อยไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับทำแค่นี้ ก็จะทำให้ระหว่างแผงสองสตริงที่ได้รับไฟไม่เท่ากันนะครับ ก็จะไม่วิ่งเข้าหากันนะครับ ก็จะทำให้พลังงานที่ได้ในแต่ละสตริงจะ ได้เต็มที่นะครับ เท่าที่เขาจะผลิตไฟได้นะครับ หรือ ท่านไปซื้อในลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เราเรียกว่าไดโอดนะครับ ท่านก็เลือกตัวที่ทนกระแสได้สูง ก็วิธีการดูว่าทนกระแสได้เท่าไหร่ไปดูว่าหลังแผงของท่านนะครับ มันเขียนไว้ว่ากี่แอมป์นะครับ สมมุติว่าหลังแผงเป็นแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ อ่าเลาะจ่ายกระแสได้สิบสามแอมป์สิบสี่แอมป์นะฮะท่านก็ซื้อตัวยี่สิบแอมป์มาใช้นะครับ เพราะว่าแผงเมื่อเราอนุกรมกันนะครับโวลต์จะเพิ่มแต่แอมป์ไม่เพิ่มนะครับก็หมายความว่าสมมุติถ้าแผงหนึ่ง อ่าสี่สิบโวลต์แล้วท่านเอามา อนุกรมกันเก้าแผง มันได้สามร้อยหกสิบโวลต์นะครับแต่แอมป์ยังคง สิบสาม สิบสี่ แอมป์เท่าเดิมนะครับก็ใช้ไดโอดอย่างนี้ก็ได้ซึ่งไดโอดอย่างนี้ ไม่ต้องไปติดอยู่บนหลังคานะครับอันนี้เรามาติดอยู่ข้างล่างได้เพื่อความง่ายนะครับสำหรับบางคนที่เดินสายมาลงที่คัตเอาท์ ก็ไปหา เทอมินอล มาต่อนะครับเดี๋ยวก็จะทำเป็นตัวอย่างให้ดู แต่ถ้าเป็นลักษณะหัว mc4 อันนี้ก็จะสะดวกตรงที่ว่า เสียบแล้วก็อยู่บนหลังคายาวๆไปเลยนะครับแต่ถ้ามันมีปัญหา การตรวจเช็คก็จะยากนิดนึงนะครับท่านก็ต้องปีนหลังคาถ้าติดหลังคาไว้สูงแล้วขึ้นไป maintenance ยากก็ให้เลือกใช้ในลักษณะนี้นะครับแล้วแต่ การใช้งานนะครับ แต่แกะให้ดูนะครับบางท่านอยากรู้ว่าข้างในมันเป็นอย่างไรนะฮะ อ่าเห็นไหมครับ มันก็แค่เอาไดโอดนะครับ มาติดไว้นะครับในหัว mc4 นะฮะเพื่อ ที่จะป้องกันการย้อนนะครับของ แผงอีกหนึ่งสตริงนะครับเข้ามาที่ตัวไดโอดนะครับ แล้วก็ทิศทางนะครับให้ดูแถบ ที่มีอยู่ข้างบนนี้นะครับมันจะมีแถบอยู่ มีแถบอยู่ตรงไหนตรงนั้นคือส่วนบล็อกนะครับ ก็คือยอมให้ไหลจากนี้ไปนะครับแต่ไม่ยอมให้ไหลไม่ไม่ทางทิศทางนี้นะครับเพราะมีตัวกั้นเป็นสัญลักษณ์นะฮะ อ่าให้ดูนะครับสำหรับบางคนที่ต้องการจะติด mc4 ไว้ ใต้หลังคาเลยนะฮะก็ลักษณะอย่างนี้นะครับท่านก็ไปที่สาย Y นะฮะที่เป็นสายบวกนะครับ ให้ปลด แผงเดิมออกก่อนนะครับ สองเส้นนี้นะฮะมันจะเป็นของสตริงนี้กับสตริงนี้นะครับที่เอามาขนานกัน ปลดแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับท่านก็เอาหัว mc4 มาใส่นะครับ อ่านี่นะครับก็หัว mc4 ที่เราเอามาใส่แล้วนะครับก็อยู่ตรงนี้ ท่านก็ต่อสาย นะครับลงไป หาอินเวอร์เตอร์หรือได้เลยนะครับอันนี้สำหรับท่านที่ไม่ต้องการไปติดไดโอดข้างล่างนะครับก็ติดใต้แผงเลยเพื่อความสะดวก ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับอของผมนะครับ อันนี้เป็นแผงโพลีนะครับ จำนวนหกแผงต่ออนุกรมเข้าหากันนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งสตริงนะครับ แต่อีกชุดหนึ่ง ใช้สามแผงนะครับหนึ่ง สอง สามต่อแนวนี้นะฮะ ทั้งสองชุดนี้โวลต์ก็ไม่เท่าวัตต์ก็ไม่เท่านะฮะ แต่ว่าต่อแยกไว้สองสตริง นี้สตริงที่หนึ่งนี้สตริงที่สองนะครับ แล้วเอาไปขนานกันข้างล่างนะครับ เราลงไปดูกันว่ามันมีโวลต์ที่ต่างกันอย่างไรนะครับ ผมให้ดูนะครับ ก็คือ อันนี้เป็นของ string ที่หนึ่งและอันนี้ string ที่สองนะฮะผมเดินลงมาเข้า terminal นะครับ ก็คือเอามาขนานกันข้างล่างนะฮะตัวนี้ก็เป็นสายลบนะครับ แล้วก็เอาบวกกับลบที่ได้มาเข้าคัตเอาต์ตัวนี้นะครับเพื่อจ่ายให้กับอินเวอร์เตอร์ทีนี้เรามาดูกันว่าสอง สองเส้นเนี้ยไฟมันไม่เท่ากันนะฮะทั้งโวลต์ทั้งแอมป์นะฮะแต่ว่าเราเอามาใช้อยู่ใน เรามาจ่ายขนานร่วมกันนะครับเพื่อใช้งานก็ไม่มีปัญหานะครับก็ใช้งานได้เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะวัดโวลต์ให้ดูนะครับทั้งสองเส้นนี้ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกมาก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เขาขนานกันอยู่ วิธีทำก็คือให้ท่านเอาไดโอดนะครับเอามาบัดกรีเข้ากับสายไฟนะ อันนี้ทำให้ดูง่ายๆนะฮะติดตั้งจริงท่านอาจจะต้องมีท่อหดนะครับมาหลอกมา ใส่เพื่อให้ป้องกันอันตรายนะครับหรือเทปพันสายไฟก็ได้นะฮะให้มันสวยงามนะฮะอันนี้ทำเป็นดูตัวอย่างเฉยๆนะฮะ อันนี้ผมตัด คัตเอาท์แล้วนะครับไม่ให้เกิดการดึงกระแสนะฮะเพื่อให้ปลอดภัยในระหว่างสาธิตนะฮะ แต่ถามว่ามีไฟไหมมีนะฮะ ผมตั้งโวลต์นะฮะ ดี ซี ให้ท่านดูนะครับว่าสองแผงนี้ต่างกันไหม ต่างกันกี่โวลต์นะฮะ ตั้ง ดี ซี นะฮะ นะฮะได้สองร้อยสามสิบสี่โวลต์นะครับ อ่ะผมจิ้มตัวที่สองนะฮะ สองร้อยแปดโวลต์นะเห็นไหม จะเห็นว่าโวลต์เขาไม่เท่ากันนะฮะสองชุดนี้ แต่ก็สามารถเอามาต่อร่วมกันได้นะครับโดยท่านใส่ไดโอดไว้ก็จะแก้ปัญหานี้ได้นะครับ อ่ะทีนี้ผมจะเอาสองอันนี้นะครับต่อเข้าไป ร่วมกันที่เทอร์มินอลนี้นะฮะ ทีนี้ผมก็จะปล่อยให้มีการดึงกระแสนะฮะ ให้มีการจ่ายไฟออกไปนะครับ โวลต์ที่ได้ก็จะเป็นโวลต์รวมนะครับระหว่างสองชุดนี้นะฮะ อ่าเรามาดูนะว่าโวลต์ที่ได้จะได้เท่าไหร่นะฮะ นะฮะ ตอนนี้ได้สองร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบหก สามสิบเจ็ดโวลต์นะครับ อ่าตอนนี้เครื่องเริ่มเริ่มดึงไฟนะครับเดี๋ยวมาดูตอนที่ดึงไปเต็มๆแล้วเดี๋ยวโวลต์มันจะตกลงมานะครับ รอสักครู่เห็นไหมล่วงมาแล้วฮะเหลือสองร้อยยี่สิบ สี่โวลต์ยี่สิบเอ็ดโวลต์สองร้อยยี่สิบอันนี้เป็น ดี ซี นะฮะ ก็คือพอมีอินเวอร์เตอร์ดึงไปใช้นะครับโวลต์ก็จะตกลงมานะครับเมื่อกี้เป็นโวลต์ลอยนะครับ ก็จะเห็นว่า สองสตริงนี้นะครับทำงานร่วมกันได้ไม่มีปัญหานะครับจำนวนแผงก็ไม่เท่ากันวัตต์ก็ไม่เท่ากันนะครับ ก็เอามาใช้ร่วมกันได้นะครับ ครับทีนี้เรามาดู การกินกระแสนะครับของสองสตริงว่าเป็นอย่างไรนะฮะผมตั้งมาที่ ดี ซี นะครับ ผมคล้องตัวแรกก่อนนะ ตอนนี้ได้อยู่สองแอมป์นะฮะ เส้นขวานะครับได้สองแอมป์นะฮะทีเนี้ยสองกว่าตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ขึ้นไปห้าแล้วนะฮะ แดดแดดออกนะฮะ ห้าอ่ะอันนี้คือตัวที่ไปเข้าอินเวอร์เตอร์นะฮะ มันก็จะเป็นแอมป์รวมนะเห็นนะ พอรวมแล้วมันก็จะได้หก หกแอมป์กว่านะตอนนี้แดดหลีลงไปแล้วนะฮะ อันนี้พอเสร็จแล้วท่านก็เอาเทปพันสายไฟนะครับหรือท่อหดก็ได้นะครับมาติดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไว้ใช้งานปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ให้มาดูนะฮะไฟที่ได้มาจากแผงนะครับอินเวอร์เตอร์มองเห็นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าโวลต์นะฮะได้กระแสอยู่จากแผงนะฮะ หกจุดเก้า แอมป์นะครับ เรามาดู ชาร์จลงแบตเตอรี่ได้ สิบหก แอมป์นะครับ สิบเจ็ด แอมป์อันนี้ก็คือเห็นไหมฮะจากแผงก็วิ่งลงมาที่แบตเตอรี่ได้ สิบเจ็ด แอมป์นะฮะ ก็เราเอาแผงมาขนานกันนะแผงโวลต์ไม่เท่า วัตต์ไม่เท่านะครับจำนวนไม่เท่ากันก็ต่อใช้งานได้นะครับ อันนี้ไฟที่ได้จากการจากแผงนะฮะเห็นไหมได้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แอมป์นะครับอันนี้คือ MPPT ชาร์จเขาจะบริหารจัดการนะครับให้เราได้แอมป์ที่สูงขึ้น นะฮะ นี่แบตเตอรี่นะฮะ เมื่อกี้ ยกตัวอย่างในส่วนของแผงที่ไว้คนละมุมคนละองศากันนะครับ หรือว่าไว้ในองศาเดียวกันนะครับแต่ว่ามีบางสตริง โดนเงา ของตึกหรือเงาของเสาไฟฟ้ามาบังมาพาดนะครับ แต่อีกสตริงหนึ่งไม่เป็นนะครับถ้าอย่างนี้ก็ให้ใช้ไดโอดในการแก้ปัญหาเหมือนกันนะครับวิธีคิดง่ายๆเลยว่าสองสตริงควรจะได้รับไฟที่เท่ากันตลอดเวลานะครับคือถ้าแดดออกก็สามารถรับพลังจากแดดได้ทั้งสองสตริงไม่ใช่ว่าฝั่งหนึ่งได้แดดอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้แดดถ้าอย่างเงี้ย ท่านต้องใส่ไดโอดนะครับบล็อกมันไว้ไม่ให้ตัวที่สูงกว่าวิ่งลงมาให้ตัวที่ต่ำกว่านะครับ อ่ามันจะทำให้เกิดการสูญเสียนะครับในระหว่างเส้นทาง นะครับพอใส่ไดโอดไดโอดมันทำหน้าที่เป็นตัวป้องกันนะฮะไม่ให้ไฟจากแผงสูงวิ่งลงหาไอ้แผงต่ำนะฮะเขาเรียกว่ามัน blocking ไว้มันเหมือนกับอ่าถ้าเป็นระบบท่อน้ำก็คือเหมือนตัว check valve อะครับใส่ check valve ให้น้ำออกทางเดียวก็คือแผงฝั่งล่างก็วิ่งออกทางเดียวฝั่งสูงก็วิ่งออกทางเดียวแล้วก็ลงไปจ่ายยังอินเวอร์เตอร์นะครับ แต่ถ้าท่านไม่มีนะครับไอตัวที่สูงกว่ามันก็จะวิ่งไปหาตัวต่ำกว่าด้วยแล้วก็ไอส่วนที่เกินมันถึงจะไหลออกไปนะครับมันก็จะทำให้ท่าน อ่าเขาเรียกว่าสูญเสียโดยใช่เหตุนะครับ ก็ใส่ไดโอดได้ หรือบางท่าน ติดตั้งเหมือนเดิมเลยฮะ ติดตั้งเหมือนกันระนาบเดียวกัน แต่เป็นแผงคนละขนาดกัน หรือว่าคนละ คนละ กำลังวัตต์ไม่เท่ากันนะครับ เมื่อไหร่ที่หลักการเลยนะ เมื่อไหร่ที่ไอ้สองสตริงเนี่ยมันมีมันมีความไม่เท่าเทียมกันนะครับ ให้ใส่ไดโอด นะครับ เพื่อแก้ปัญหา หรือว่าบางคนที่ใช้เป็นแผงเก่านะครับ ซื้อแผงมือสองมา อย่างนี้ก็ให้ใส่ไดโอดนะครับ แต่ถ้าท่านซื้อมาใหม่หมดเลย เช่นซื้อ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์มา สิบ แผงต่ออนุกรม ห้า แผง สอง สตริงและอยู่ในระนาบเดียวกัน อย่างนี้ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าแผงใหม่จะทำงานได้เท่ากันทั้งสองสตริงนะครับ แต่ว่าในสองสตริงเนี่ยเวลาเขาจ่ายไฟเขาอาจจะดึงไฟได้ไม่เท่ากัน อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้น เอาแค่ว่า ถ้าท่านไปดูสเปคหลังแผงเมื่อคูณบวกลบคูณหารกันแล้ว โวลต์ไม่เท่าแอมป์ไม่เท่ากัน ท่านใส่ไดโอด แต่ถ้าทั้งสองอย่างนี้เหมือนกันก็ไม่ต้องไม่ต้องใส่นะครับ ก็อธิบายอย่างนี้คิดว่าเพื่อนสมาชิกพอจะเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกทุกท่านจะต้องมาใส่ไดโอดนะ ไม่จำเป็นนะครับ เฉพาะ ที่แผงสองสตริงมีความไม่เท่ากัน นะครับ จะด้วย เหตุผลของการติดตั้งหรือทิศหรือองศาที่ไม่สามารถที่จะทำให้มันอยู่ในระดับเดียวกันได้ เราถึงจะแก้ปัญหาด้วยไดโอดนะครับ แต่บางคนที่ไฟเพียงพอใช้อยู่แล้วนะครับ ถึงจะไม่เท่ากัน แต่ว่าทุกวันนี้ไฟเหลืออยู่แล้ว จะไม่ทำก็ได้นะครับ เพราะเพราะเขาถือว่าไฟเขาพออยู่แล้ว แต่คนที่ไม่พอใช้นะครับ แล้วแล้วคิดว่าตัวเองมีแผงเยอะทำไมไม่พอใช้ ลองเอาไดโอดไปใส่ดูนะครับ อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในระบบของท่านได้พอสมควรนะครับ ก็ลองทดสอบกันดู แต่ว่าอีกอันนึงนะครับ สมมุติว่าบางท่านเนี่ยต่อสตริงเดียวเลยนะครับ เช่นว่าใส่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ สิบ แผง อนุกรมทั้งหมด แล้ว ห้า แผงอยู่ฝั่งหนึ่ง อีก ห้า แผงอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ทั้งที่มันเชื่อมกันนะฮะ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า ให้ท่านนึกถึงลักษณะอย่างนี้นะฮะ ท่านเดินท่อนะ สิบ แผงใช่ไหมฮะ ท่านเดินท่อน้ำมาทั้งหมดนะครับ ท่อ ห้า นิ้วเลยนะฮะ จำนวน ห้า ท่อนนะฮะ แล้วท่านไปเดินท่อ หนึ่ง นิ้วอีก ห้า ท่อนนะครับ และเชื่อมอยู่ในอันเดียวกัน น้ำที่ไหลมาจาก ห้า ท่อนนะครับ จะโดนรีดเหลือท่อนนิ้วเดียวหมดเลยนะฮะ ที่เหลือเนี่ยความหมายเดียวกัน ถ้าท่านอนุกรมแค่ชุดเดียวนะครับ แล้ว โวลต์มันไม่เท่ากัน โวลต์หรือทั้งโวลต์ทั้งแอมป์มันไม่เท่ากัน เนื่องจากว่าการรับแสงอยู่คนละมุมคนคนละองศากันนะฮะ มันก็จะทำให้ได้น้ำอ่ะเท่ากับแผงที่น้อยที่สุดนะครับ ที่ต่ออยู่ใน อนุกรมนั้นๆนะครับ สมมุติท่านใส่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปด แผงนะครับ แต่มี หนึ่ง แผงนะครับ ท่านใส่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ลงไป ห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์จะทำงานเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ ทันทีนะฮะ แสดงว่าไอ้ที่ท่านติดมา หายคุณสมบัติในการผลิตไฟทั้งหมดจะหายลงไปเหลือเท่ากับแผงที่น้อยที่สุดนะครับ นั่นคือการอนุกรมนะครับต้องเป็นแผงรุ่นเดียวกันชนิดเดียวกัน ถ้าจะข้าม ยี่ห้อต่างยี่ห้อก็ควรจะให้โวลต์และแอมป์ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับเพราะว่าเขาจะเลือกเอาแผงที่ต่ำที่สุดเป็นหลักนะครับ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ท่านจะใช้แผงที่เท่ากันนะครับซื้อมาล็อตเดียวกัน แต่อยู่คนละองศากันนะครับอยู่คนละมุมฝั่งหนึ่งได้แดดตอนกลางวันฝั่งหนึ่งได้แดดตอนเย็นแล้วอยู่ในอนุกรมเดียวกันอย่างนี้ก็จะเกิดปัญหาเหมือนอย่างที่อธิบายไปนะครับก็คือว่าแผงผลิตมาดีๆไปเจอฝั่งที่ ได้โวลต์ต่ำกว่านะฮะมันก็จะโดนรีดลงมันก็ ก็จะทำให้กำลังมันหายไปนะครับแต่นี่จะได้ไฟเต็มๆนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะท่านต้องแยกแผงออกมาเป็นสองสตริงนะครับ คนคนละมุมกันอย่างนี้ก็จะไม่เกิดปัญหานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นแนวทางให้เพื่อนสมาชิกเวลานำแผงไปติดตั้งแล้วปรับใช้กับหลังคาของแต่ละที่นะครับได้อย่างเหมาะสมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ